กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 21 ตุลาคมปี 2023 นะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown นะครับก็จะมีการชิงแชมป์ WWE Women Champion Iyo Sky นะครับจะเจอกับ Charlotte Flair โลแกนพอลนะครับจะเข้ามาท้าทายเรมิซิโอในวันนี้ แล้วก็การประกาศสงครามกันระหว่าง Raw และ SmackDown วันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกัน แต่ว่าก่อนอื่นนะครับแจกแล้วแจกอยู่แล้วก็ยังแจกต่อนะครับสำหรับตั๋ว Setup EP 15 ถ้าใครสนใจร่วมกิจกรรมนะครับก็สามารถแชร์โพสต์ของ Setup EP 15 นะครับผมแล้วก็แคปส่งข้อความมาที่เพจ TOPROPE ได้เลยนะครับเราก็จะแจกตั๋ว Setup EP 15 มูลค่า 400 บาทให้กันเลยฟรีๆนะครับกิจกรรมนี้ยังคงดำเนินต่อไปนะฮะถ้าใครสนใจก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วย Paul Heyman Paul Heyman บอกว่า ทุกท่านผมชื่อ Paul Heyman พวกคุณคงเห็นความยิ่งใหญ่ของ Bloodline ไปแล้ว คุณได้เห็นสิ่งที่จิมมี่ทำใน Raw แล้วหรือไม่ เขาได้รับแรงบันดาลใจจากท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเลน เขาก็เลยเข้าไปจัดการเจอูโซและโคดี้โรดจนทั้งสองคนเนี่ยต้องเสียแชมป์ และถ้าพวกคุณได้ยินข่าวลืออีกอย่างหนึ่งท่านหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะป้องกันแชมป์ของเขาใน Crown Jewel กับ LA Knight มันยากที่พวกคุณจะเชื่อ แต่ผมจะบอกพวกคุณทุกคน ว่าถ้าพวกคุณเป็นแฟนของ LA Knight คุณจะต้องดู Crown Jewel เพราะมันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะได้เห็น LA Knight บนเวที เพราะว่าเขาเนี่ยจะโดนกระทืบ โดยแชมป์ผู้ไม่เคยพ่าย ท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนส์ LA Knight เปิดตัวออกมานะครับ LA Knight บอกว่า นายจะพูดอะไรที่น่ารำคาญก็ได้ แต่ฉันไม่ได้อยากออกมาคุยกับนาย ฉันอยากให้โรมันออกมาต่างหาก เด็กของนายไม่ออกมาใช่ไหมพอล ก่อนที่ฉันจะออกมาเนี่ยฉันเห็นนายพูดว่าโรมันจะกระทืบฉันใช่ไหม งั้นทำไมนายไม่พูดต่อหน้าฉันอีกรอบหนึ่ง ว่าโรมันเลนเนี่ยจะทำอะไรกับฉันบ้าง พอลถ้านายคิดจะหนีหน้าฉัน ฉันจะกระทืบนายให้หัวงอกอีกรอบหนึ่ง นายบอกว่า spear สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นคำเตือนสำหรับฉันใช่ไหม งั้นถามหน่อย นายคิดว่านั่นเป็นความคิดที่ดีเหรอ ถ้านายคิดว่าอยากจะเตือนฉัน จะสั่งสอนฉัน นายจะต้องทำให้ดีกว่านั้น เพราะว่าฉันไม่หยุดและฉันหยุดไม่ได้จนกว่าฉันจะได้กระทืบโรมันเลนและกลายเป็นแชมป์คนใหม่ ถ้าโรมันเลนกลัวก็แค่พูดว่ากลัว แต่เขาควรจะกลัว เพราะเขาไม่เคยเจอใครแบบฉันมาก่อน ฉันได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วที่สุดใน WWE และฉันจะกลายเป็นแชมป์ที่เร็วที่สุดเช่นเดียวกัน เอางี้ สัปดาห์หน้าเราจะเซ็นสัญญาการชิงแชมป์กัน เพื่อทำให้แน่ใจว่านายจะบอกโรมันเลนว่านี่คือเกมของใคร แต่ดูนายจะสับสนนะ ฉันจะพูดให้ฟังอีกรอบ ฉันจะกลายเป็น Undisputed WWE Universal Champion คนใหม่ และคนคนนั้นก็คือ LA Knight Yeah ตัดภาพมาคู่แรกนะครับซานโตสเอสโคบาเจอกับมอนเทสฟอร์ด ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคครับทุกคน มอนเทสฟอร์ดเนี่ยพยายามตอบโจทย์ในความเป็นตัวร้ายพอสมควร คือเจ้าตัวเนี่ยเน้นไปที่การโจมตีที่ง่ายแล้วก็รุนแรงนะครับและลดความหวือหวาลงเพื่อให้คนดูเนี่ยเชียร์น้อยลง ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับ แต่ว่าปัญหาในแมตช์นี้เนี่ยก็คือซานโตสเอสโคบาครับก็ยังไม่มีความหวือหวามากพอที่คนดูจะส่งเสียงเชียร์ เหมือนกับว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีท่าอะไรให้ตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่ การปล้ำก็ค่อนข้างช้านะครับ แล้วพอนำเสนอว่าตัวเองเนี่ยเป็นแนวรูชา คนก็เลยยิ่งไม่เชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆ ทำให้คนดูยังส่งเสียงเชียร์ได้ไม่มากนักนะครับ ตอนจบเนี่ยมอนเทสฟอร์ดรวบกดแบบดึงกางเกงเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับสตรีทโปรฟิตเนี่ยขึ้นมาลุมกระทืบซานโตสเอสโคบาก่อนที่คาริโต้ครับจะเปิดตัวออกมาช่วย ตัดภาพมาที่หลังฉากนะครับเรมิเซโอเนี่ยเข้ามาขอบคุณคาริโต้ที่เข้ามาช่วยเพื่อนของเขา และวันนี้ครับเรมิเซโอเนี่ยจะออกไปจัดการเรื่องของโลแกนพอลด้วยตัวเอง ตัดภาพมาที่พิตตี้เดลลี่นะครับกำลังมาทำสปาเท้า แต่ว่าก็โดนบอลลิงบูชเข้ามากระทืบ ตัดภาพมาที่บัตรไลน์นะครับจิมมี่อูโซเนี่ยเข้ามาโมว่า โย่ พวกนายเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นใน Raw เจกับโคดี้เนี่ยไม่ได้เป็นแชมป์อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าชายที่ชื่อจิมมี่อูโซไงล่ะพวก ฉันบอกนายแล้วว่าฉันจะทำอะไร เป็นไงการสนับสนุนของฉันเนี่ยมันดีมากพอไหม เห็นฝีมือยัง ตัดภาพมาที่จอห์นซีนาเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ จอห์นซีนาบอกว่า ขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์ที่มากมาย แต่มันช่างน่าเสียดายเหลือเกิน ฉันมีความจริงที่แย่มากๆมาบอกกับพวกนายทุกคน พวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมานาน ฉันเลยอยากจะบอกกับพวกนายอย่างตรงไปตรงมา สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันพูดถึงสถิติของโรมันเรน เขาครองแชมป์มันนานมาก แต่สถิติของฉัน 2,000 กับอีก 2 วัน ฉันไม่เคยเอาชนะใครได้เลยในแมตช์ตัวต่อตัว ครั้งสุดท้ายที่ฉันชนะเนี่ยคือปี 2018 ก่อนหน้านี้ฉันเคยพูดเรื่องของการเลิกปล้ำ มันเป็นเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องเผชิญนั่นแหละ แต่ฉันเชื่อในตัวเอง เชื่อในพวกนายและเชื่อในพวกเราทุกคน และฉันยังเชื่อว่าฉันยังสามารถไปต่อได้ และฉันเชื่อว่าเวลานี้ฉันยังสามารถสู้ได้ เพราะฉะนั้นคืนนี้จะเป็นคืนที่โชคร้ายของไอเวรคนไหนก็ตามที่เดินเปิดตัวออกมา ฉันจะกระทืบมัน โซโลสุโคอาเปิดตัวออกมานะครับ ก่อนที่จิมมี่อูโซเนี่ยจะเข้ามารุมกระทืบจอห์นซีนาและสุดท้ายครับเจอูโซก็ออกมาช่วย ตัดภาพมาที่นิกอัลดิดอดัมเพียสแล้วก็เจอูโซนะครับนิกอัลดิดเนี่ยไล่ทั้งสองคนออกจากสนามอดัมเพียสก็เลยบอกว่าสงครามกำลังจะเริ่มขึ้น ตัดภาพมาที่โลแกนพอลเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับโลแกนพอลบอกว่า 6 วันที่แล้วฉันอยู่ในอังกฤษและเอาชนะตำนานกระจอกกระจอกมาได้ ตอนนี้ฉันก็เลยกลับมาที่นี่เพราะฉันเพิ่งรู้ว่าฉันจะต้องกลับมาปล้ำแต่ก็นะฉันได้ท้าไอ้กระจอกคนหนึ่งที่ซ่อนตัวเองอยู่หลังหน้ากาก ฉันรู้ว่าพวกนายรู้สึกยังไงแต่ฉันไม่ได้พูดถึงเรย์มิสเตริโอนะ เพราะว่าฉันเนี่ยเอาชนะเขาไปแล้วในแมตช์แรกที่ฉันปล้ำใน WWE และในตอนที่ฉันชนะเขาเนี่ยโดมินิกยังเป็นลูกมันอยู่เลย ตอนที่ฉันเอาชนะเรย์มิสเตริโอเนี่ยโรมันเรนยังปล้ำอยู่เลยตอนที่ฉันเอาชนะเรย์มิสเตริโอ LA Knight ยังไม่มีงานทำด้วยซ้ำ หลายอย่างเปลี่ยนไปในตอนนี้ฉันเป็นนักชกฝีมือเยี่ยมฉันเป็นคนมีชื่อเสียงและฉันเป็น WWE Superstar ไงล่ะอิหนู ถึงฉันจะไม่ได้มาเพื่อเรแต่เรเนี่ยมีบางอย่างที่ฉันต้องการ เรได้รับความเคารพฉันต้องการความเคารพเรมีประวัติศาสตร์ฉันต้องการประวัติศาสตร์เรมีแชมป์ United States Champion และฉันต้องการมัน เรมิซิโอเปิดตัวออกมานะครับเรมิซิโอบอกว่า นายทำให้ฉันนึกถึงลูกชายของฉันว่ะ ความสามารถที่มากมาย passion ที่รุนแรงทุกอย่างในสายอาชีพที่ยอดเยี่ยมและปากที่หมาพอกัน ครั้งสุดท้ายในฉันสั่งสอนดอมไปแล้วพูดตรงๆว่าฉันเสียใจนิดหน่อยแต่นายโลแกนฉันไม่มีปัญหาเลยที่จะกระทืบนาย นายต้องการแชมป์เส้นนี้ใช่ไหมฉันจะให้โอกาสที่นายต้องการโลแกนพอลจะเจอกับเรมิซิโอเพื่อชิงแชมป์ United States Champion ใน Crown Jewel ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับคาร์รอนกรามดากอนลีเจอกับเกรซันวอลเลอร์แล้วก็ออสตินเทียรี่ ตัวแมตช์นี้ค่อนข้างโอเคครับทุกคนคือมันมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วดีนะครับและท่าต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรง การทำงานเป็นทีมของทางฝั่งเกรซันวอลเลอร์แล้วก็ออสตินเทียรี่เนี่ยดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับมันดูมีความเป็นทีมมันดูมีการเข้าออกที่ดีและด้วยความทุ่มเทในตัวแมตช์ของทั้งสองคนน่ะก็เลยทำให้ตัวแมตช์ดูสนุกสนานขึ้นไปอีกก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะครับตอนจบเนี่ยออสตินเทียรี่ใส่ A-Town Down กดนับ3เอาชนะไป ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์เควินโอเว่นนะครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการถูกย้ายมา SmackDown เควินโอเว่นบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่ ฉันกับเซมิเซเนี่ยทำงานด้วยกันมานานและได้แชมป์แท็กทีมที่ยอดเยี่ยม พวกเราเดินทางไปด้วยกันตั้งแต่เด็กๆพวกเราเสียแชมป์ไปก็จริงแต่ฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะได้โอกาสเอามันกลับมาอีกครั้ง แต่มันค่อนข้างเจ็บปวดที่ฉันถูกย้ายมาซะก่อน ฉันเองยังไม่จบเรื่องกับบัตรไลน์แต่ฉันเองก็อยากจะสู้กับเรย์มิสเตริโอเชมัส เอาจริงๆมันมีอีกหลายคนที่ฉันอยากจะซัดหน้าพวกมันเพราะฉะนั้นไม่ว่าที่ไหนฉันก็จะทำให้ผู้คนจดจำว่านี่คือเควินโอเว่นโชว์ ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับชิงแชมป์ WWE Women Champion อีโอสกายเจอกับชาร์ลอตแฟลร์นะครับตัวแมตช์ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทุกคน คือทั้งสองคนเนี่ยมีจังหวะที่เข้ากันมากๆนะครับคือทั้งท่าทั้งจังหวะถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็รุนแรงมากๆนะครับการสวนท่ากันคือมีจังหวะการโต้กลับที่ดีอ่ะมีจังหวะที่ลุ้นต่างๆในแมตช์ได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวตอนจบนะครับอีโอสกายเนี่ยเอาเข็มขัดรับ spear ก่อนที่จะกดนับ3เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ Damage Control เนี่ยขึ้นมารุมกระทืบชาร์ลอตแฟลร์ก่อนที่เบียนกาเบแลครับจะเปิดตัวออกมาช่วย สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับ สัปดาห์หน้าจะมีการเซ็นสัญญาระหว่างโรมันเรนแล้วก็ LA Knight เหตุการณ์ที่2นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยซานโตสเอสโคบาเรมิซิโอจะเจอกับสตรีทโปรฟิต เหตุการณ์ที่3นะครับบอลลิงบูชเข้ามากระทืบพิตตี้เดลี่ เหตุการณ์ที่4นะครับโลแกนพอลเนี่ยจะชิงแชมป์ United States Champion กับเรมิซิโอใน Crown Jewel เหตุการณ์ที่5นะครับเบียนกาเบแลกลับมาช่วยชาร์ลอตแฟลร์ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับซานโตสเอสโคบาเจอกับมอนเทสฟอร์ด มอนเทสฟอร์ดเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2ครับคาเมรอนกรามดากอนลีเจอกับเกรซันวอลเลอร์แล้วก็ออสตินเทอรี่เกรซันวอลเลอร์กับออสตินเทอรี่เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3ครับชิงแชมป์ WWE Women Champion อิโอสกายเจอกับชาร์ลอตแฟลร์อิโอสกายเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ คือแต่ละแมตช์เนี่ยมันมีเวลาปล้ำที่ค่อนข้างจริงจังนะครับและแต่ละแมตช์เองก็มี moment ต่างๆที่น่าสนใจ คือโดยส่วนตัวเนี่ยสัปดาห์นี้ผมค่อนข้างที่จะชอบมอนเทสฟอร์ดนะครับที่ปรับสไตล์การปล้ำเพื่อลดเสียงเชียร์คนดูลงมา เหมือนกับว่าเขามองเห็นว่าเรื่องของการที่มีคนดูเนี่ยมันเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับก็เลยแก้ไขมัน แต่ว่าต้องรอดูในสัปดาห์หน้านะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยกลับมาปล้ำ tag team เป็น Street Profits แล้ว การปล้ำเนี่ยมันจะดูหวือหวา มันจะดูตื่นเต้นเร้าใจจนคนดูเนี่ยกลับมาเชียร์อีกหรือเปล่านะครับ ในด้านของเกรซันวอลเลอร์กับออสตินเทอรี่เนี่ยเรารู้สึกว่า 2 คนนี้เนี่ยทำได้ดีนะ คือทั้งสองคนเนี่ยยอม sell ท่าแบบเจ็บตัวมาเสมอนะครับ คือมันจะโดนแรงกว่าชาวบ้านมาตลอดอะ่ะ พอมาวันนี้เนี่ย ทั้งสองคนก็มีความเป็นทีมมากขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเริ่มที่จะปรับจูนเข้ากันได้มากขึ้น การปล้ำมันเริ่มดูน่าสนใจ เริ่มมีความเป็นทีมกันมากจริงๆนะครับ เรามองว่าตอนนี้เนี่ยออสตินเทอรี่อยู่ใน character กวนโอ้ยเนี่ยมันมีอะไรให้ดูมากกว่านะครับ มากกว่าตอนที่ขรึมๆเท่ๆก่อนหน้านี้ เอาจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่า character นั้นอ่ะก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้เป็นช่วงเวลาของการไล่ล่าแชมป์อ่ะเรารู้สึกว่าความน่าสนใจมันจะหายไปพอสมควร เพราะว่าออสตินเทอรี่ไม่ได้ถูกบิวมาเป็น champion fighter เหมือนกับเซธโรลินนะครับ ทีนี้พอก่อนหน้านี้ที่เขาถือแชมป์ US อ่ะมันก็ไม่มีอะไรให้เล่นต่อ พอกลายเป็นแชมป์มันก็เลยหายไปนะครับผมมันก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดาย เราก็เลยรู้สึกว่าcharacter นี้ณตอนนี้เนี่ยต่อให้ไม่มีแชมป์มันก็ยังมี scene มันก็ยังมีความกวนโอ๊ยของมันให้คนดูเนี่ยได้จดจำก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ ส่วนในแมตช์ชิงแชมป์หญิงเองนะฮะก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย เอาจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าแมตช์นี้เนี่ยแม่งสนุกกว่าศึกใหญ่บางศึกด้วยซ้ำอ่ะมันมีการลุ้นมันมีการเคาน์เตอร์กันที่ดีนะครับแล้วก็ไม่มีการผิดพลาด ไม่มีการสงอกสแงกให้เราเห็นแบบ ที่ชาร์ลอตแฟร์เคยปล้ำแล้วจะมีจังหวะพลาดพลาดเพี้ยนๆอยู่บ่อยๆ แล้วก็ในแมตช์นี้เนี่ยมันมีท่าที่ค่อนข้างโอเวอร์มากๆนะครับหลายๆช็อตเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันออกมาดีนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างโอเคมาก ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ การชิงแชมป์ของโรมันเรนกับ LA Knight เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรใหม่เท่าไหร่ทุกคน เพราะว่ามันคือการดำเนินเนื้อเรื่องไปอีกสัปดาห์แหละ โดยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ เพราะว่า skill ไมค์ของ LA Knight เนี่ยก็ยังคงเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เรารู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยข้อห้ามต่างๆสำหรับ LA Knight เนี่ยมันหายไปนะครับ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาจะต้องปรับอะไรบางอย่าง เพราะว่าเขาดูเหมือน The Rock กับ Stone Cold มากเกินไป WWE ก็เลยจำกัด ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงบทพูดอะไรพวกนี้เพื่อให้ LA Knight เนี่ยดูแตกต่างออกไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่า มันถูกปลดล็อกไปแล้วอะ LA Knight กลายเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ การพูดมันก็เลยมีความกวนประสาทในหลาย ๆ แง่มุมนะครับ ซึ่งเราก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี ในด้านของโลแกนพอลนะครับก็คงออกมายียวนกวนประสาทตามสไตล์นั่นแหละ เพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้มีเนื้อเรื่องระยะยาวกับใครอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักแหละนะครับ เราคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโลแกนพอลอาจจะไปเจอกับแบบเรย์มิสเตริโอทีเดียวใน Crown Jewel เลยก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้มาโผล่มาปรากฏตัวทุกสัปดาห์ หรือไม่แน่นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมากวนประสาททำให้เรย์มิสเตริโอแพ้ tag team ก็เป็นไปได้ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แล้วก็เห็นว่าโลแกนพอลเนี่ยจะไปโผล่ที่ Raw ด้วยเหมือนกัน ก็อาจจะไปไล่ด่าคนแล้วก็จับมือกับโดมินิกนะฮะแล้วก็อาจจะจบไป ส่วนเรื่องที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คงเป็นการประกาศสงครามกัน ระหว่างอดัมเพียสแล้วก็นิกอัลดิสนี่แหละนะครับมันเป็นสิ่งที่คนอยากเห็นมากๆอ่ะนึกออกไหมการประกาศสงครามกันระหว่าง 2 ค่าย ระหว่าง Raw แล้วก็ SmackDown ซึ่งในสมัยก่อนอ่ะมันเป็นแบบนั้นทั้ง 2 ค่ายถูกแยกกันอย่างชัดเจนในการบริหารนะครับแล้วก็ไม่สามารถข้ามค่ายโยกย้ายกันไปมาได้ง่ายๆนัก ยิ่งในช่วงนี้เนี่ยพอมันใกล้ถึง Survivor Series นะครับมันยิ่งทำให้ อะไรพวกนี้น่าสนใจขึ้นมาเป็นแบบหลาย ๆ เท่าเลย และการจุดชนวนในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างง่ายมาก ๆ นะครับ คือเอาจิมมี่อูโซไปโผล่ใน Raw อ่ะเอาเจอูโซมาเอาคืน ก่อนหน้านี้มันทำได้ ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการจุดชนวนเล็ก ๆ ที่ทำให้ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนของทั้งสองค่ายนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานในการบิวอัพเรื่องพวกนี้ขึ้นมา เราก็รู้สึกว่า Survivor Series ปีนี้เนี่ยอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจก็เป็นไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ